กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่กับผมครับผม เสี่ยโป้ นะฮะเสี่ยโป้ไม่ใช่เสี่ยโบ้โอ้โหลงชื่อช่องตัวเองนี่ไงมาครับผมก็วันนี้นะผมอยู่ในเกมขุมทรัพย์ขนมหวาน pg หรือว่า Candy Bonanza นะครับผมก็เดี๋ยวพูด Banana เฉยว่าซ่า แล้วผมก็จะเป็นเกมแบบ ขุมทรัพย์ขนมหวานยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูภายในตัวเกมกันดีกว่านะครับผมนี่คือหน้าตาเกมนะไปเข้าไปเลย นะฮะจังหวะนี้มีซื้อ free spin มา ไม่มีซื้อโบนัสนะครับผมซึ่งเป็นการหมดไปเรื่อยๆอ๋อ แล้วมันจะ work กับวะ ใช่ไหม PG มันต้องซื้อ spin ไม่ใช่หรอวะ ลองดูแล้วกันนะทุกท่าน ก็ในส่วนของ bet นะครับผม โอ้โห เฮ้ย 4,000 เลยเหรอ กดปุ๊บแล้วแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นคือเจ๊งเลยนะ 4,000 เลยนะ บ้าไปแล้วขอตาละร้อยพอนะตาละร้อยก็ แบบก็จุกแล้วสำหรับทุน 13,000 นะครับผมยังไงเราต้องแบบmanagement money ด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้น เราไปลุยเลยดีกว่าลุย1 ดอก เนี่ยเห็นไหมถ้ากด 4,000 แม่งเงินหายไปเลยนะ แต่ถ้า2 รอบแล้วนะ ถ้ากด 4,000 3 รอบแล้วนะ4 รอบ 5 รอบ เฮ้ย600ไม่สักบาท สงสัยกดเองไม่ work เฮ้ยบ้า เพื่อ โอ้โหเกมนี้ทำให้กูหัวร้อนเลย เดี๋ยวกูเล็งไว้แล้วเกมนี้แบ็คลิสแน่ แบ็คลิส ในคลังกูแน่เกมนี้ นะหมดไปเป็นพัน แจกทีละร้อยทีละ40 50ฟ้องใครได้บ้างเนี่ย โอ้ยบ้า เกิดอะไรขึ้นวะ ดูดิ ไอ้โหลกูเล่นไม่เป็น เกี่ยวเหรอ โอ้โหทุกคน ผมพูดไม่ออกเลยอ่ะไม่รู้จะพูดอะไรเลยอ่ะ2 วายมาทำไมไม่มีประโยชน์ไอ้บ้าโอ้โหหัวร้อนเลย หัวร้อนเลย คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกที่แม่งทำให้ผมหัวร้อนได้ขนาดนี้ ผมเป็นตัวคูณด้วยแต่ทำไมมันไม่แตก มันไม่แตกเลยอ่ะ เนี่ยชมพู4แถวมึงไม่แตกได้ไงวะ เฮ้ย เอ้า ยังไง มึงจะเอากูใช่ไหม หืถ้า50ครั้งรอบนี้ไม่ work blacklist blacklist เลย เนี่ยมึงแตกกระปิกระปอยมาก มึงมีลูกอมหลายแบบเกินบางทีอ่ะ มันเลยไม่แตกอ่ะ โอ้ ทุกคน 3,800กูจะไปแล้วนะ 3,800กูจะไปแล้วนะ โอ้โหกูว่าตกเงินกูตกไปแน่ 3Y แล้วยังไง 400แค่นั้น โอเค เกมกูพากไม่ออกเลยเอาตรง ยังกูยังไม่ได้ใจ ยังมึงช่วยกู้ดิมึงกู้สถานการณ์ตัวเองดิ30หรือ30ครั้งอ่ะ กู้ดิ ยังไง อ่ะขนม คุมทรัพย์ขนมหวานวาซาน ยังไง คือเวลาแตกมันก็แตกเยอะแหละแต่มันแตกยากไปหน่อยอะคุณ เนี่ยมันมีตัวคูณมันได้ทีก็เยอะอยู่นะเนี่ยมีตัวคูณด้วย แต่คือมันแตกยากไปหน่อยอะ รูปแบบการจ่ายเงินอะดีแล้วแต่เพียงแค่ว่าแตกยาก แล้วเนี่ย80ครั้งป่ะทั้งหมดที่เล่นมา จะเข้าโบนัสป่ะ ทุกคนจะสังเกตนะบอกว่าคลิปนี้ผมเครียดเลยนะผมปกติคลิปผ่านๆมาที่ผมเล่นเนี่ยคือแบบ happy มากเลยนะใช่ โอ้โหแต่นี่มันเกินไปอ่ะช่วงต้นเนี่ยมัน หมุนไป1,000อ่ะ10 ครั้งไม่แตกสักครั้ง โอ้แตกเยอะแต่ว่ามันไม่คูณ เอาหน่อยเว้ย คูณหน่อยเว้ย จริงๆคลิปนี้อยากจะทำประมาณว่าไม่เข้าโบนัสกูไม่เลิกอะแต่กูดูสภาพแล้ว เหนื่อย เข้าเนื้อแน่ๆหนักกระเป๋าโอ้โหแค่ free spin 3 อันอะ3 อันกูยังไม่เข้าเลยกูหมุนมา80 ครั้ง เพื่อ โอ้ยได้ลุ้นนะได้ลุ้นนะอย่างเงี้ย ยังไงโอ้ free spin ลงมาไหม โอ้ ยังได้ลุ้นอยู่ ยังไง โอ้ กูโอ้3 ทีเอาทุกคน <laughs> อยากเว้ย โอ้ หมด โอ้ ขออีก30 ที 30 ทีสุดท้าย ชี้เป็นชี้ตายเกมนี้อยู่ที่30 ทีสุดท้าย ไป ดูซิว่ามึงจะ work ไหม มึงจะแบบพลิกเกมไหมมึงจะพลิกเกมไหมกูให้โอกาสมึง30 ครั้ง นะเขียวเรียงไม่ได้เหรอเขียวเรียงไม่แตกเหรออ๋อลูกอมมันคนละแบบกันมันไม่ได้เกี่ยวกับสีเลยเกมเนี้ยมันเกี่ยวกับแบบรูปแบบ นะ โอ้โหเนี่ยมันเลยทำให้เกมแบบ มันมีแบบว่าโอกาสแตก ไม่ได้เรียกว่าเยอะเพราะว่ามันแตกยากนั่น15 ครั้งสุดท้ายทุกคน <coughs> กูได้แต่มองเงินกูไหลออกไปอ่ะ นะผม6เหลือ6 ทีมึงไม่น่ารอดแล้วไป นะผมยังไงวันนี้น่าจะจบ คลิปนี้น่าจะจบไว นะฮะจริงๆกูควรจะจบตั้งแต่แบบ รอบก่อนแล้วอะ โอ้โห พูดไม่ถูกเลย ก็ยังไงฝากทุกคนนะครับผมเกมขุมทรัพย์ขนมหวาน pg นะครับผมถ้าท่านใดที่เล่นและแตกดีเนี่ยคอมเมนต์มาอวดผมได้เลยนะ แต่สำหรับผมเนี่ยผมน่าจะ say bye เกมนี้แล้วน่าจะแบ็คลิสต์สำหรับเกมนี้แล้ว ก็ยังไงใครที่อยากเล่นเวฟด้วยกันกับผมนะครับผมสามารถกดได้ที่ ลิงก์ใต้คลิปได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปรีวิวดีๆ สาย bet สายเดิมพัน ไม่ว่าจะเป็นคาสิโน สักอย่าง โอ้โหตื้อเลยกูโดนกินเงินตื้อเลย นะผมตื้อเลย คาสิโน slot เกมอะไรก็ได้นะครับผมใครอยากให้ผมรีวิวอะไรเนี่ยสามารถบอกได้เลยนะผมยังไงสำหรับวันนี้กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะจ๊ะ